สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ คุณเต๋อว่ายังไงคะ วันนี้ทำไมคุณคุณดูแบบนิ่งๆ
ครับผม อ๋อครับผม
keep character
วันนี้ผมไม่ใช่เต๋อรัตนันนะครับ ผมเป็นเต๋อนวพลครับ
อ้าว
ก็ลืมเอาแว่นมา ขอแว่นหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> แล้วต้องเสี่ยงเป็นแบบนี้ด้วย <laughs> เอาเหรอ
ไม่ได้พี่เต๋อไม่ได้พูดอย่างนี้นะ <laughs> ไปล้อเขานะครับ
คือวันนี้ก็คือแบบว่าสไตล์การแต่งตัวของคุณเต๋อรัฐนันนะคะ
อ้าว วันนี้วันเขาบอกว่าเป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่เดือนสุดท้ายของปี
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็แต่งตัวมารับโชคเพราะวันนี้หลายคนจะรวย
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆสักบ่ายสามบ่ายสี่อะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
อาจจะต้องเรียกคุณเต๋อก็ได้ ใครจะไปรู้
โอ้โห
เออ
แล้ว แล้วคุณพี่ฝนนี่คือยังไงดีฮะ
ก็ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกัน
คุณพี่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 นี่เรียกด้วยความนับถือเพิ่มพี่เข้าไปให้ก่อนเลยนะฮะ
เอาเป็นว่าขอวันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนก็แล้วกันนะคะ
<laughs> ครับผม
เอางี้เรามาออกสตาร์ทข่าวแรกกันเลยดีกว่านะ กับเรื่องราวดีๆของเบลล่าราณีอ่ะเดี๋ยวไปถามเบลล่ากันดีกว่านะคะ
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะ หนังของเบลล่าเนี่ย
ครับผม
ทะยานขึ้นไปเป็นร้อยล้านแล้ว ต้องเรียกว่าเบลล่าเป็นนางเอกร้อยล้านสองพันยี่สิบนะจ๊ะ
อีเรียมซิ่ง ใช่แล้ว โอ้โห ประจำปีนี้นะฮะ
เอ
เพราะว่าความแรงของหนังเนี่ยคือปังมาก
อ
แรงแบบสุดๆ ฉุดไม่อยู่จริงๆ แต่ว่าก็ต้องถามอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อ่า
ช่วงนี้ท้ายปีนะ เห็นบอกว่าจะมีทริปไปเที่ยวปีใหม่กับพี่เวียร์ศุกลวัฒน์
อือฮึ ใช่แล้ว
ไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนกัน
ถูก อ่ะแน่นอนนะคะว่าเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีภาพสวยๆออกมาให้เราได้ดูเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่านะคะ
ครับ
ว่าจะมีทริปไปไหนหรือเปล่า
โควิด สิบเก้า ที่ว่าแรงยังแพ้ความดังความปังของนางเอกหน้าสวยเบลล่าราณี ที่เดินสวยๆเลิศๆรับฉายานางเอกร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หลังพาภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตอีเรียมซิ่งโกยรายได้ไปแบบสวยๆ เกือบ สองร้อย ล้านบาท งานนี้เจ้าตัวถึงขั้นออกปากบอกว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ทุ่มสุดตัวพลิก character แบบไม่ห่วงสวยเลยล่ะค่ะ
เขินมาก เนี่ยแฟนคลับเหมือนแซวเบลอะเวลาเบลเดินนางเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านเบลก็แบบอย่าทำแบบนี้ เบลอาย คือมันเหนือเหนือความคาดหมายค่ะ ตอนแรกเบลก็คิดในใจโอ้ยห้าสิบก็ดีคืนทุนก็ดีแล้วอะ
คืนทุนจริงเหรอ
ใช่เราไม่กล้าคิดอะไรเลยค่ะในในสภาวะแบบนี้ใช่ค่ะ แต่ว่าคือเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปหรือว่าสิ่งที่ทีมงานอยากจะให้ทุกคนได้ดูอะคือเขาก็เต็มที่แหละเออตัวเราก็เต็มที่เต็มที่มากด้วย
อ่า
ก็ไปดูเบลกันเยอะๆนะคะ ไปดูเบลทำฮาๆรั่วๆกันเถอะค่ะ
หลายคนบอกว่าโควิดทำอะไรเบลล่าไม่ได้
ก็ยังปังอยู่
โอ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะ ก็พยายามทำทุกผลงานละค่ะ ให้ให้ดีแล้วเบลอะโชคดีคืองานเบลมีแต่อะไรที่มันไม่ค่อยซ้ำ
หวังไหมคะกับห้าร้อยล้าน
อย่างที่เบลบอกเบลไม่ได้หวังอะไรตั้งแต่แรกคือโอ้โหทำมันทะลุร้อยนี่ก็คือหลังจากนี้คือไม่เป็นไรแล้วอะค่ะกำไรแล้วค่ะ
หรือจะเราเป็นนางเอกพันล้าน
ว้ายอย่ากดดันแม่
เรื่องงานที่ว่าดีเรื่องความรักนะก็ happy เพราะสาวเบลล่าแย้มว่าวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ เคลียร์คิวงานเพื่อควงเฮียเวียร์ ศุกลวัฒน์ไปสวีทหวานแบบเที่ยวทั่วไทยด้วย
ก็มีวางแผนไว้ตอนช่วงปีใหม่ค่ะ
อืม
ก็ล็อกคิวไว้ให้ตัวเองนิดนึง ยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้จองยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่รู้ว่าเออล็อกคิวไว้เท่านี้
ไปกับใครคะ
ปะปนกันไปค่ะค่ะกันไปครอบครัวบ้าง พี่ชายบ้าง
จะได้เห็นพี่เวียร์ร่วมร่วมด้วยไหมคะ
ไม่เขาก็อยากไปเที่ยวอยู่เขาบ่น
ค่ะ ก็น่าจะได้ไปแหละค่ะ
อ่า
ๆเรียกว่าปีใหม่นี้เห็นได้เห็นภาพสวีทแน่
สวีทสเวิร์ดอะไรเคยเห็นหรอคะ <laughs> มีแต่เดินป่าค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไมดูเรียกร้องนะความสวีทแบบนี้
เนี่ยทำไมเรียกร้องดีกว่า
ๆเรียกว่าต้องการความสวีทบอกเขาได้เลยค่ะ
ต้องการความต้องการไหมคะเราอ่ะ
เออลุยๆก็สนุก
จะไปปีนเขาลงทะเลที่ไหนนางเอกคนดังเขายิ้มเขินบอกว่ารอติดตามชมรูปเบลล่าเวียได้ในอินสตาแกรมนะจ๊ะ
นี่จริงด้วย
รอชมเลยค่ะ
แฟนๆเขาก็รออยู่แล้ว เพราะเวลาคู่นี้เวลาไปเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศหวานๆมาแฟนๆเขาก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจ
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ นอกจากรูปน่ารักน่ารักของทั้งคู่แล้วนะ
ครับ
วิวทิวทัศน์ต่างๆ เขาก็ถ่ายรูปสวยไง เพราะทั้งคู่ก็ชอบถ่ายรูปด้วยอ่ะรอชมภาพสวยๆจากทั้งคู่กันเลยนะคะ
ครับ อา
คือมาที่ข่าวนี้กันบ้างเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ไปเจอครอบครัวศิลาชัยมาครอบครัวนี้เขาก็มีแต่เสียงหัวเราะตลอดเวลาใช่ไหมเออเมื่อ่วานนี้เขามีการเปิดร้านอาหารใหม่อยู่แถวๆพระรามสามนะก็ไปแสดงความยินดีกัน
ครับ ครับ ใช ครับ
แล้วก็ไปเจอทั้งสี่อมาด้วยแล้วในงานเนี่ยก็มีพี่โอไปร่วมงานด้วย
ใช่แล้ว ครับผมมาริโอ้ก็ไปร่วมงาน
อ๋อ ใช
ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของน้องๆทั้งสี่อด้วยเช่นกันนะฮะ
่ น้อง โดยเฉพาะออเกรสเอ
อา แล้วก็มีหนึ่งอเนี่ยแหละที่บอกว่าเจอพี่มาริโอ้ทุกครั้งเลยก็จะต้องเสียน้ำตาไม่รู้ว่าร้องไห้เพราะอะไร
อ อ้าว
อันนี้พี่มาริโอ้ไม่ได้แกล้งหรอกคงเป็นความประทับใจอะไรบางอย่าง
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวไปดูไปถามน้องๆดีกว่าครับ
ค่ะ
ไม่เคยหยุดนิ่งจริงๆค่ะ ครอบครัวอารมณ์ดีศิลาชัย ล่าสุดก็เปิดร้านอาหารใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ย่านพระรามสาม ที่ทั้งคู่ยอมรับว่าสนุกกับการขายก๋วยเตี๋ยวเรือ อาหารแนวใหม่ที่ได้ทำ แต่เห็นแบบนี้เปิ้ลนาครยอมรับว่าทุ่มเงินไปเกือบ สิบ ล้าน เพื่อสานฝันธุรกิจเลยละค่ะ งานนี้พ่อเปิ้ลแม่จูนยังแอบเมาส์ถึงลูกสาวคนเล็กน้องออเกรส แม้จะชื่นชอบพระเอกหนุ่มมาริโอแค่ไหน แต่เจอทีไรน่ะเป็นอันต้องร้องไห้ทุกที ซึ่งน้องออเกรสไม่ได้งอแงแต่อย่างใด แต่แสดงออกไม่เป็นก็เท่านั้นเองจ้า
เขาเลิกกันแล้ว
เขาเขาก็งอนกันอย่างนี้เรื่อยอ่ะเออมาริโอเด็กดื้อไง มาริโอดื้ออ่ะใครจะทนไหวอ่ะเออ
ร้องไห้
ร้องไห้สิคะ <laughs> ร้องไห้มาจากบ้าน
ยัง ยังทำใจไม่ได้เลยร้องไห้ เจอพี่โอปุ๊บร้องเลยจนว่ามันเป็นอาการเขินแต่แสดงออกไม่ถูก
เออ ใช่
ก็เลยร้องไห้ดีกว่า
ได้บอกเขาไหมคะวันนี้มาจะเจอหรือเขารู้ตัวก่อนไหม
ก็บอก
บอก
เออ
บอกเพราะว่าไม่อยากโกหกมาถึงเดี๋ยวแหกปากลั่นอีก
เขาก็เขาเขาก็เขาร้องไห้ตั้งแต่บ้านแล้วพอบอกพี่มาริโอมาเขาบอกไม่เอาไม่อยากรื้อฟื้น
เออ โอ๊ย ไปเรื่อย
โอ๊ยลูกเราแก่แดดขนาดนั้นเลยวะอันนี้พ่อพูดเองฮะ
เออ
จริงๆเขาดู YouTube
เขาดู YouTube
อา
ดูตลอดอยู่บ้านก็ตอนนี้วันเมื่อเมื่อวานก็ยังดูอยู่
เฉยๆ เออแล้วก็ดู YouTube พี่โอแล้วก็ชอบพอ
แล้วเจอแต่ก็ร้องไห้งงมาก
อา
มาวันหนึ่งคู่จิ้นเขาจับเป็นคู่จิ้นกัน
อืม
พอไปเจอตัวจริงทีนี้เราตายเลยไปไม่เป็นเลย
ทำตัวไม่ถูกแล้วเขาเจอบิลบอร์ดเขาก็ชี้ตลอดนี่
เออชมไงไหม?
อ่า
ใครอ่ะคือจะให้เราพูดเหรอว่าพี่โออะไรอย่างเงี้ย
อา
ใช่
ก็เขินแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเจอแล้วร้องตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เขิน
ส่วนความหวังที่เปิ้ลอยากให้น้องออก้าวัยเก้าขวบขับเจตสกีข้ามอ่าวไทย เจ้าตัวย้ำว่ายังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ แม้ที่ผ่านมาจะต้องเลื่อนไปหลายครั้ง เพราะมีพายุเข้าหลายลูก ถ้าสุดสัปดาห์นี้ไม่มีพายุก็คิดว่าลูกชายคงจะได้ทำลายสถิติตัวเอง และก็สานฝันของคุณพ่อด้วยค่ะ
รอมาสองเดือนแล้วพายุเข้ามาเจ็ดลูกแล้วเนี่ย
พายุเข้าเลยยากมาก
เข้ามาตั้งแต่ตั้งใจจะข้ามตั้งแต่ลูกที่หนึ่งแล้วจีแรกจะข้ามเสาร์อาทิตย์นี้
พายุมาอีก
ก็พายุยังมาอีกก็เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าถ้าพายุสงบปุ๊บเนี่ยเตรียมเรือออกเลยเราต้องรอความปลอดภัยมากๆเพราะข้ามอ่าวไทยเนี่ยบางทีคลื่นลม สองสาม เมตรเนี่ยบางทีเด็กอาจจะไม่ไหวบอกเนี่ยครั้งหนึ่งตอนกูเก้าขวบนะพ่อกูพาข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรกของโลกเว้ย
ตอนที่บอกให้เขาทำนี่
อยากให้มันเกิด
เขา ความรู้สึกเขาพูดอะไรยังไงบ้างคะ?
เขาพร้อมมากเขาดิ้นคนนี้โอ้โหขอให้บอกเถอะเรื่องเจ็ตสกีเรื่องน้ำ
อืม
คือเขาเขาเขาเกิดมาเป็นแบบนี้เขารักเขามาก
ฟากแม่จูนที่เคยเอ่ยปากบอกว่าเป็นห่วงลูกๆในเรื่องของการขับเจ็ตสกี ตอนนี้ไม่ห่วงแล้ว เพราะมีทีมที่คอยระวังเรื่องความปลอดภัย และการให้ลูกเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กๆ ก็เหมือนเป็นการฝึกวินัยไปในตัวค่ะ
นี่
บ้านนี้เขา adventure ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ฝนก็ได้มีโอกาสได้เห็นด้วยคือออเกรสได้เจอมาริโอก็คือร้องไห้ก็คือแม่จูนกับอย่างที่แม่จูนบอกแหละว่าก็คงมีความประทับใจและมีความเขิน
ร้าน ร้าน อ๋อ ครับผม อืม ๆ ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอธิบายยังไง ก็คือการไปร้องไห้ไปเลย
เออ ร้องไห้ออกมา
เออ
เออ แต่ว่าร้าน โอ้โฮ น่ากินมากเลย
ใช่
สวยด้วยบรรยากาศดี
บรรยากาศดีค่ะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะยังไงก็ตอนนี้เปิดแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ไปแวะไปได้นะคะร้าน
ครับผม
Sail to the Moon ค่ะที่แถวพระรามสาม
อะคราวนี้มาถึงเรื่องราวของลูกทุ่งตัวแม่ เป็นลูกทุ่งระดับตำนาน พี่สุนารี
อืม
ราชสีมานะครับ ความรักกับแฟนหนุ่มคนนี้ วาวเตอร์ เขาบอก โอ้โฮ ตอนนี้หวานมาก แต่ว่าจริง ๆ ต้องบอกว่าอายุเนี่ยอาจจะห่างกันบ้างนะครับประสบการณ์ในชีวิตอาจจะแตกต่างกันเขาคุยกันยังไง
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
อ่าเขา เราก็อยากรู้เหมือนกันนะเวลาที่ทั้งสองคนที่มีความแตกต่างทางด้านแบบอายุมากๆเนี่ยเขาจูนกันยังไงเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าอาจจะเป็นเคล็ดลับให้กับหลายๆคนด้วยรวมไปถึงเราเนี่ยก็แอบเห็นนะว่าทั้งคู่อ่ะควงคู่ไปเที่ยวทะเลมา
ครับ ครับ ครับผม
ทะเลที่ว่าเค็มๆนะกลายเป็นทะเลหวานหวานเลยจ้ะ
โอ้โฮ
แม้จะต่างวัยแต่ก็ประคองรักมาได้ถึง เจ็ด ปีแล้วละจ้า ลูกทุ่งสาวเมืองย่าโม สุนารีราชสีมากับวอลเตอร์ แฟนหนุ่มชาวเนเธอร์แลนด์ หลังที่ผ่านมาเพิ่งควงคู่หาเวลาว่างบินตรงกระชับรักปีละครั้งถึงทะเลภูเก็ต โดยสุนารียอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวโหมงานหนัก ทำงานเช้าจรดค่ำไร้เวลา take care ดูแลหวานใจสุดหล่อ จึงทำให้ทริปทะเลครั้งนี้ ทั้งคู่เลือกที่จะบันทึกวิดีโอ รวบรวมโมเมนต์แห่งความสุขเก็บไว้ดูย้อนหลังค่ะ
เพิ่งมีเวลาได้เที่ยว ทำงานทุกวันแล้วก็เขาก็ต้องอยู่ดูแลลูกๆที่บ้าน
คือด้วยความที่เขาอยากไปด้วยหรือเปล่าแม่
ไม่หรอกเราก็อยากพักผ่อนด้วยแหละเพราะว่ามันเริ่มเออเออแล้วทำงานเยอะจัดแล้วสมองมันเริ่มช็อตช็อตแล้วเหมือนกัน ก็เลยหาเวลาไปพักผ่อนบ้างจริงๆอยากไปสักอาทิตย์แต่ว่ามันไม่มีวันนะเขาเลือกว่าไปทะเลระหว่างไปเชียงใหม่กับไปทะเลเขาเลือกที่จะไปทะเล
อ่า ทำไมถึงไปทะเล
แต่
<chuckles> ชอบไปทะเลครับ
อ่าชอบ
ชอบสบายใช่
รู้สึกว่ามันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาชอบ
แหละฮะ
ครับ
ฟังเสียงน้ำ
ครับ
ชอบฟังเสียงน้ำไหลเสียงคลื่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงคลื่นซัดสาดอะไรเงี้ยเขาจะชอบ
อืม
ความสวีทนะคะ
สวีทก็สวีทอยู่แล้ว <laughs> สวีทอยู่แล้วค่ะ
มันมีอะไรพิเศษไหมคะแม่ทริปนี้
แหมก็แหมจะต้องให้บอกเหรอคะลูกสาว มันก็ต้องหนอใช่ไหม
นะนิดนึงนะแม่นะ
อืมน้ำทะเล <laughs> คลื่นยักษ์คลื่นยักษ์ซะหน่อย
แม้อายุของทั้งคู่จะห่างกันมากถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ทุกวันนี้หัวใจรักของนักร้องคนดังกับหนุ่มตาน้ำข้าวก็ยังไร้ปัญหา สามารถปรับตัวให้เข้าใจกันได้ทุกๆด้าน ส่วนเป้าหมายของชีวิตคู่ในอนาคต ตนไม่เคยวางแผนแบบตายตัว แต่เป็นการดูแลหัวใจกันและกันในทุกๆวันต่อไปเท่านั้นค่ะ
เมื่อเราไปคาดหวังกับคนอื่น มันไม่ได้อย่างหวังเอาเราก็มาดูที่มาแก้ที่ตัวเองดีกว่า มาปรับที่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่กันได้อย่างกับว่าเตอเราก็ไม่ได้หวังนะว่าเขาจะต้องมาอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรให้เราแค่รักกันดูแลกันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็ปรับที่ตัวเราจากที่เราคิดว่าห้าสิบห้าสิบเงี้ย มันก็ปรับกันไปเขามาเขามาร้อยบ้างเราไปร้อยบ้างบางทีเขามายี่สิบเราไปแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเราไปยี่สิบ เขามาแปดสิบมันมันอย่างนี้มันไม่มีสูตรสำเร็จจริงๆครับ I take care you ดีไหม
อ๋อดีมาก <chuckles> ดีมากจ้ะ
เขาดูแลยังไงบ้างดูแลเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ครับเขาชอบเทคแคร์ ก็ ทำทำทุกอย่างทำทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
<chuckles> ไม่รู้พูดยังไงครับครับ
ทุกอย่างที่แบบว่าที่ทำได้จ้ะ
ครับ ครับ
เขาก็ทำทุกอย่างที่ทำได้ไม่มีหน้าที่อะไรเฉพาะของใคร
บอกรักกันเป็นเรื่องที่ปกติสำหรับคู่เราไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
ทุกวัน
อ่า
ทุกวันเวลาจะนอนก็ love you นะทุกวัน
อ่า
ส่วนธุรกิจเสริมร้านขายของฝากพื้นเมืองที่เมืองย่าโมบ้านเกิด ซึ่งลงทุนคว้ากระเป๋าไปกว่า สี่ ล้านบาท ลูกทุ่งคนดังบอกว่าถือเป็นการเพิ่มช่องทางในการประกอบอาชีพให้กับคนในครอบครัว จึงไม่ได้คาดหวังเรื่องตัวเลขกำไรถล่มทลายเร็วๆนี้ค่ะ
อ้าวว่าไม่ได้นะจ๊ะพี่สุนารีกับวาวเตอร์นี่เมาแซบนะครับคู่นี้อ่า
น่ารักอืม ค่ะ ค่ะเขาก็มีการแบบเออให้บอกรักกันก่อนนอนนะคะ
ครับ
อย่างที่แม่บอกแหละว่าความรักมันไม่มีสูตรสำเร็จนะ
ใช
ก็ต้องปรับที่ตัวเรา
่
แล้วก็ค่อยๆจูนกันไปนะคะอ่ะตอนนี้เรามาเปิดซอยเมาส์มอยกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
มีนักร้องเสียงดีมาฝากซิงเกิลใหม่ให้พวกเราได้ฟังกันด้วย
ครับผมช่วงหน้ากลับมาเราจะมาเฉลยแล้วนะฮะหนุ่มฮอตในป๊อปซับที่เราโหวตกันมาตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะใครจะได้รับตำแหน่งนี้ไปและใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้มอบรางวัลให้กับมือตัวเองครับ
เมามอย
เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เจ้าอยู่หม้องใดคิดฮอดเดล่ะ เวลาตีห้าตรงหน้าเซเว่น
กลับมาจับไมค์ปล่อยซิงเกิลที่ สอง ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันแล้วนะจ๊ะ หนุ่มหล่อโฟกัสกิติคุณกับเพลงช้าครั้งแรก ตีห้าหน้าเซเว่นซิงเกิลเหงาๆ ที่เหมาะกับคนที่กำลังตกหลุมรักใครสักคนอยู่ โดยเพลงนี้ยังได้คุณพ่อมากฝีมือแมวจิรศักดิ์ลงมือเขียนเพลง และร่วม featuring อีกด้วย ฟังเต็มๆ ได้แล้วที่ YouTube บี พี เอ็กซ์ Music นะจ๊ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ป๊อปซับรางวัลที่คุณคือผู้ตัดสิน ร่วมสนับสนุนและส่งกำลังใจให้ศิลปินคนโปรด ผ่านการโหวตได้ทุกวัน ร่วมลุ้นเป็น Top Fan เพื่อมอบรางวัลให้ศิลปินด้วยตัวคุณเอง ป๊อปซับรางวัลที่คุณคือผู้ตัดสิน โหวตเลยวันนี้ที่ ไนน์ Entertain Application
นี่ก็คือ Pop Sub Vote นั่นเองอือหือ
อ้าว ใช่แล้วครับผมที่เราให้คุณผู้ชมนะครับสามารถโหวตดาราที่คุณชื่นชอบได้เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอันนี้เป็นหนุ่มฮอตนะฮะใครที่โหวตแล้วได้เป็น
ใช่แล้วหนุ่มฮอตอือหือ
Top Fan ก็จะได้มอบรางวัลกับมือตัวเองด้วย
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เราให้คุณผู้ชมได้โหวตกันนะคะหนุ่มฮอตนะคะ
ครับ
Pop Sub ของเราได้แก่
ทัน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 
หนุ่ม ท่านท่านท่านต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่หนุ่มเข้มหัสวี
ครับ เย้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีคะแนนนำมานะครับเพราะว่ามีหูคนเข้ามาโหวตกันเยอะมากๆเลยส่วน
ยินดีด้วยหนุ่มหนุ่มเข้มด้วย ใช่แล้วค่ะ อ่าฮะ
Top Fan คือเราบอกว่าใครได้ตำแหน่งหนุ่มฮอตไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
Top Fan ก็ต้องมาเหมือนกันนะครับได้แก่คุณพัท
ค่ะ พัทรีนามแก้วนะคะ
รีนามแก้วโอ้โห นี่เป็นคนที่ทุ่มโหวตให้กับเข้มหัสวีเยอะที่สุดแล้วก็ได้เป็น
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
Top Fan ด้วย
แน่นอนนะคะว่า Top Fan ของเราค่ะก็จะได้มอบรางวัลหนุ่มฮอตให้กับหนุ่มเข้มด้วยตัวของคุณเองเลย
ครับผม
ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะอ่ะก่อนที่จะไปฟังความรู้สึกของเอ่อคุณพัทรีกันเรามาฟังความรู้สึกของหนุ่มเข้มกันก่อนนะคะ
ใช่แล้ว ครับผม
ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองเนี่ยได้รับการโหวตสูงสุดเป็นหนุ่มฮอตของ Nine Entertain ของเราค่ะ
ขอบคุณ Nine Entertain นะครับผมสำหรับรางวัลพระเอกสุดฮอตนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่ร่วมโหวตกันในแอป Nine Entertain นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศร่วมกันโหวตจนเราได้รางวัลนี้มา
อืม
เขาบอกว่ามีอะไรที่แบบ exclusive มากๆคือ ถ้าเกิดออกงานก็จะพาคนที่โหวตให้เราเยอะๆนำรางวัลมาให้เราด้วยก็หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับก็ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนและติดตามกันแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับ
อืม รอรางวัลคู่จิ้นได้ไหมคะ
ฮะมีไหมมีก็รอรางวัลคู่จิ้นด้วยนะครับผมทั้งบ้านของมุกบ้านเข้มแล้วก็บ้านเข้มมุกที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศก็สามารถร่วมโหวตกันได้นะครับผมที่แอปพลิเคชัน Nine Entertain ครับผม
นี่นี่เขาบอกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเออไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีรางวัล
ยินดีกับเข้มด้วยอือหือ คู่จิ้นก็ได้
คู่จิ้นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆหลังจากหนุ่มฮอตผ่านไปเรียบร้อยแล้วเดือนธันวาคมนี้นะครับเรามีโหวตใหม่มาให้แฟนๆรายการ
ใช่ค่ะ
ไนน์เอ็นเตอร์เทน อีกครั้งหนึ่งนะฮะคราวนี้จะเป็นเรื่องของสาวแซ่บอ่า
ค่ะ สาวแซ บนะคะอันนี้พี่เต๋อต้องไปโหวตเลยนะใช้หัวใจนะคะในการโหวตใน
ครับผม
Nine Entertain Application ของเรานะเพื่อเลือกสาวที่แซ่บแซ่บแซ่บที่สุดนะคะ
ครับ
Pop Sub ของเราประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะเข้าไปโหวตกันได้ที่
ใช่แล้ว
Nine Entertain Application ค่ะ
เห็นบอกว่าเริ่มวันนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะฮะตอนนี้
ใช่ค่ะ เที่ยงหลังจบรายการอ่ะเออ
ตอนนี้ รายชื่ออาจจะยังมาหรือยังผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูหลังจบรายการ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับนี่อยู่ข้างๆพี่ฝนแล้วตรงนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้องสแกนปุ๊บมีลิงก์กดดาวน์โหลดได้เลยครับ
ค่ะถ่ายมือไปตรงนี้ค่ะ ใช่แล้วนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะจะลากันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลง
ครับผม
Work It ของ เอ็น ซี ที ยู นะคะและเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ
ครับผม
Nine Entertain Night Live สามทุ่มครึ่งขอบคุณชุดของฝนจาก Flirt Date ด้วยค่ะ
ขอบคุณชุดของผมจาก ซิก พี เอ็ม นะครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกการติดตามนะฮะที่สำคัญวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีนะฮะวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนเรียกคุณว่าพี่ครับพี่ครับพี่ครับคุณพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ใช่แล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ